รถตรงกลาง
นาฬิยาอยู่บนเฮ้ย เหี้ยนาฬิยาฟิก อะไร เหี้ยฟิกอะไรอะ ดุยพี่ดำ เหี้ยลิโป้โคตรโหด
มีพวก เค ที เอ็น หมูพีพยายามโฟกัสไปที่การเวทป่าเอาป่ะ
อะไรอ่ะ
กวานคำแนะนำ
ใส่ยาอะไรเปล่าเฮ้ยคน
เวทเลยเหรอ
การที่มีคนทำขนมมาให้นี่เขาไม่ใส่ยาอะไรให้เราหรอก
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ตึงวะตึงวะ
เดี๋ยวกูใส่ให้เองไม่ต้องห่วง
ขี้โม้อยู่ มึงจะใส่ทำไมเพื่อน
จัดการ คนมีความรัก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ใช่แค่ผมมาดิ นอนธนาด้วยดีคนหนึ่ง
นะนอน อะไรนะ
ไม่ใช่แค่ผมมาดิที่มีความรักนอนธนาก็มีความรักหรือเปล่ามนรักนอนอีเลสอะไรเงี้ย
อ๋อ เฮ้ย
หมดรักลูกทุ่งอะ ไปเดี๋ยว มีนาฬิยาด้วยเหรอเนี่ย
นิวฮีโร่อะ
มันโลนะมันรีคอร์พัดไปละ
ตอนได้เลยพี่
กำลังกำลังไปรับ ดักขากลับมันจะได้นะ มามีไปมันกันตรงนี้แหละ
ไหวพี่ไหวไหว
ยิงผลิต
เฮ้ย
ตามนี้ เนี่ยไปเกิด
เทปมา
นี่กดผลิตปะ <laughs> เหม่อแล้ววะเนี่ย
ถือว่าต่อยเขา
เคยต่อเขาโอเคโอเคโอเคต่อก็ต่อ
ตอนนี้ล็อกขาสวยจัด ชีโร่แม่งโคตรโกงเลยว่ะ Doyser ไดยินไหมบอนนี่ตัวโคตรโกง ไอเซอร์ไม่สนใจกูเลย
ไปเล็กฟิกแล้วพี่ไปเล็กฟิกแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทูนี่จะเดินมาล้าเลยวะ นี่ไปเล็กเอาเยอะจัดหลบมุมผม
ดูแบบแบบบับปันติครับกดแล้วรีเลือดทันทีเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บอนนี่โดนกระทืบบอนนี่โดนกระทืบ
เอ้ยไฟได้นะ
เอ้ยสลิปลืมกระโดดแล้วลืมกระโดดแล้ว
ไฟได้พี่ไฟได้
ลำตัดแม่งในข้างหลัง
เย้แค่ ลำเฟียวๆสไตล์ อินิกตัน เฮ้ย เข้าแดงได้พี่เข้าแดง รอมันเข้ามาผมมาติ
เดินไปถึงข้างบนได้ไงวะ
เล่นกับใครบ้างเล่นกับโทนี่เล่นกับ เอ็น ที เอ็น ซี เล่นกับไอวัตโปครับแล้วก็เล่นกับ Enictuz ก็เล่นกับ Doyser ครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เล่นกับตัวเอง
อืมเล่นกับตัวเองแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เหี้ยข้างล่างเดือดจังวะยัดแค่ซีซีโคตรเยอะ
เชื่อโดนซีซียับเลยเชื่อกูโดนยกต่อกูโดน มันต่อยโทนี่มาใส่พอ
ไหวไหววัด
ดูตรงกลางนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต่อยโทนี่มาใส่ผมตอนนี้
ขึ้นนะ
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
บูขึ้นแล้ว พี่เล่นอยู่ล่าง นาระยะอยู่บนเฮ้ย เหี้ยนาระยะฟิก อะไร
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันแดงกันมาแล้ว
ไม่ป้อมกลาง
กลางเราแตกแล้ว
อะไรพี่กลางเหลือเลือดป้อมเลือดเลือดเหลือไม่มีอะเหมือนไม่มีเลย ปล่อยแตกก็ได้ ผมอาจจะได้บนแล้ว สวยพี่สวย
ทีนี้อยู่ข้างล่าง
โลมมันมาเดินเลยแถวนี้วะ
เออแดดหลบไหมแดดหลบพลาด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
นึกว่าโทนี่จะทุบฟิกเกอร์นะตะเกียทุบฟิกเกอร์ตายแล้วนะ <laughs> เอาง้างทุบฟิกเกอร์ได้นะ สวย
ไม่นะ
รอกูได้เหี่ยวง้าเหอะ
อืม
ระยะมันเงินหนึ่งได้ไหม
เงินหนึ่ง ได้คิวดอยเปล่า
เชี่ยโหมันต่อยมาเชี่ยอะไรเนี่ย มันต่อยมาให้โดนหอกแล้วนาตาย่าก็ต่อ skill
เฮ้ยมันล้างแล้วมันล้างแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่โปร
กลางผมมาอยู่
มันปาหอกมาแล้วเว้ยแล้วมันต่อยไปโดนหอกไปอ่ะ กูงงเลยว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เชี่ย
ดูผมดูผมไหม เฮียฟิกอะไรอะ
Your team has destroyed a tower.
ดูดิพี่ดำ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮียริโป้โคตรโหด
มีโปรขอโทษเลย หมดแหละเงินนำเขาสองสามพัน
คองเกิด
ก็จะไปสู้ได้
เอาคองเนี่ย พี่หมอด้านล่าง
ได้ได้ดันให้
ผมไปตีคองให้แบบเก็บแตกรัว
ตะกี้ฮาเกิน ไฮไลท์ฝั่งตรงข้าม
ๆคองแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Oops! That was a glitch in the system.
เฮ้ยตายหมดเลยเหรอ
ร้อนนะ กระทืบไม่ไหว
เฮ้ย ผิวจังอะเนาะ
<laughs> ผิวเฉย ไม่แบบไม่แบบฟ้า ไล่ทัน
โดนอยู่ดาว
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โยนกันบ้างกันละนี่โยนไม่รู้จะโยนยังไงเมื่อกี้กูวิ่งก็โยนนะมันไม่ตายเลย
เออช็อตไหนแบบช็อตไหนเป็นช็อตแบบช็อตห้าสิบห้าสิบ trade กันกูเล่นหมดเลย
ไม่ไม่มีช็อต save ไม่เล่น
เล่นทุกช็อตเลยพอรู้ว่า
safe เลยเนี่ย
รู้ว่าพลาดก็มีคนคนเก็บเก็บกวาดให้ได้
นี่ขนาดแบบ วิ่งตามไปเมื่อกี้เนี่ย ลดเลือดตัวเองเล่นทำไมก็ไม่รู้ก็วิ่งตามไปเล่นเล่น
แต่ตะกี้เราได้ป้อมกันทำไมวะเราได้กันแบบ
เออเออแต่ไม่ก็ก็โทนี่เข้าสวยกูตามให้เลย
ปะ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  เออกู กูกูก็แดนขึ้นไปปาดาวกระจายต่อเลย
ไม่ก็กูงัดให้รอบหนึ่งเลยไง โทนี่ตามมาให้กูโอเคตามก็ตามอีกครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน